เคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจนะคะ ไปกันที่การบินไทยค่ะ โดยบอร์ดการบินไทยนั้นได้อนุมัติจ่ายโบนัสพนักงาน 3 เดือนและปรับเพิ่มเงินเดือนให้อีก 7% ค่ะ หลังจากที่มีการพิจารณาผลประกอบการปี 2553 เพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันยังเห็นชอบในยุทธศาสตร์และแผนการลงทุนระยะยาวปี 2554 ถึง 2560 รวมถึงการจัดซื้อเครื่องบินใหม่3 ลำด้วยค่ะนายปิยสวัสดิ์อมรนันท์นะคะ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่หรือดีของบมจ.การบินไทยกล่าวว่า คณะกรรมการหรือบอร์ดการบินไทยเห็นชอบแผนยุทธศาสตร์และแผนการลงทุนระยะยาวของบริษัท ปี 2554 ถึง 2560 โดยมีแผนปลดระวางเครื่องบินเก่าจำนวน 46 ลำ และจัดหาเครื่องบินใหม่ 37 ลำ ให้แผนในขออภัยค่ะ ให้แผนปี 2560 จะมีฝูงบินไทยจำนวน 105 ลำนอกจากนี้นะคะ บอร์ดการบินไทยยังอนุมัติให้จ่ายเงินรางวัลหรือโบนัสประจำปี 2553 ให้กับพนักงานในอัตรา 3 เท่าของเงินเดือนค่าจ้าง วงเงินรวม 4,250 ล้านบาท และมีมติอนุมัติกรอบการขึ้นเงินเดือนประจำปี 2554 กับพนักงานในอัตรา 7% เป็นเงินรวม 60 ล้านบาทต่อเดือน หลังพิจารณาผลประกอบการของปี 2553 พบว่ามีกำไรเพิ่มขึ้นรวมถึงยังสามารถสร้างรายได้รวมของปี 2553 ได้เกินกว่าเป้าหมาย
คือปัญหาของธุรกิจการบินอันหนึ่งเนี่ย ก็คือมันมีความผันผวนเยอะมากมีปัจจัยเสี่ยงเยอะมากในแต่ละเดือน และอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำไมผมถึง ไม่ประกาศ โบนัสตั้งแต่ก่อนสิ้นปีเพราะอยากจะเห็นจริงๆว่าผลประกอบการทั้งปีมันเป็นอย่างไรถ้าจะให้สบายใจจริงๆก็คือเห็นผลประกอบการทั้งปีพอเห็นแล้วเบื้องต้นแล้วเราก็สบายใจว่า มันน่าจะประกาศได้ กำหนดได้3เดือนเพราะว่าพนักงานก็เสียสละมาเป็นเวลานานพอสมควร ปีที่แล้วได้ครึ่งเดือนปีก่อนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สมควรที่จะได้ โบนัส ในจำนวนที่มีความเหมาะสมแต่คำนึงถึงความเสี่ยงที่เรายังต้องเผชิญในอนาคตด้วยซึ่งขอย้ำความเสี่ยงยังมีเยอะมากโดยเฉพาะการแข่งขันจากสายการบินคู่แข่งทั้งหลายทั้ง ระดับบนและระดับล่าง
นายปิยสวัสดิ์ยังเปิดเผยด้วยว่าที่ประชุมได้เห็นชอบแต่งตั้งนายปานดิษฐ์ชนะภัยรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายทรัพยากรบุคคลและบริหารทั่วไปมาดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายการพาณิชย์หรือว่า DN และนายอภิชาติดนัยวันผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายบริหารทั่วไปเข้าดำรงตำแหน่งรักษาการรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายทรัพยากรบุคคลและบริหารทั่วไปตามลำดับโดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2554 เป็นต้นไป ส่วนความคืบหน้าแผนการซื้อหุ้นนกแอร์นั้น นายปิยสวัสดิ์ชี้แจงว่ายังอยู่ในช่วงเจรจากับธนาคารกรุงไทย โดยบริษัทได้ยื่นข้อเสนอซื้อหุ้นละ 30 บาทต่อหุ้น รวม 5 ล้านหุ้น คิดเป็นเงินทั้งหมด 150 ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุปในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจบมจ.การบินไทยได้รวมตัวกันคัดค้านการแต่งตั้งผู้บริหารระดับรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายการพาณิชย์ เนื่องจากมีข่าวว่าบอร์ดจะแต่งตั้งนายดนุชบุญนาคผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายวางแผนการตลาดและบริหารรายได้ขึ้นแทนนายพฤษบุปผาคำที่ถูกลงโทษให้ออกจากบริษัท แต่สหภาพเห็นว่านายธีรพลโชชนาภิบาลผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายครัวการบินไทยมีความเหมาะสมกว่าอย่างไรก็ตามบอร์ดการบินไทยมีมติแต่งตั้งผู้บริหารคนอื่น คือนายปานดิษฐ์ชนะภัยขึ้นแทนเพื่อเป็นการยุติปัญหาความขัดแย้งดังกล่าว